ค่ะงั้นก็จะถามเกี่ยวกับว่าถ้ามี ความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพศที่สามนะคะในปัจจุบัน
ก็ เฉยๆครับ ก็คือแบบไม่คิดไงก็ ไม่คิดไงอะ เขาก็คนเหมือนกัน
เขาก็คนเหมือนกันใช่ไหม
อา
คิดว่าน่ารักดีนะ
โอเค
ก็คิดว่าเพศที่สามเขาก็คือคนปกติทั่วไปค่ะเขาก็เหมือนเราแหละหญิงชายอะไรเงี้ยคือสังคมสมัยนี้มันเปิดกว้างแล้วอะค่ะ ก็เหมือนกันก็คนธรรมดาเหมือนกัน
ว่าปัจจุบันมันมีปัจจัยหลายอย่างค่ะบางคนก็อาจจะเขาไม่ได้อยากเป็นคือคิดว่าบางทีมันเป็นเรื่องของ ฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเพศที่ไม่มันไม่ balance นะก็เลยคิดว่า คือยอมรับได้ส่วนตัวนี่เป็นคนที่ยอมรับได้ ถ้าเพียงแต่ว่าถ้าเป็นนิสิตก็ถ้าจะอยากจะแต่งกายเป็นหญิงก็ให้แต่งให้สุภาพ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณค่าของคนก็วัดกันที่การทำงานการมีความรับผิดชอบต่อสังคม คือเปิดใจกว้างอาชีพสุจริตยอมรับได้หมดไม่ว่าจะเป็นนิสิตหรือว่าทำงาน
ถ้าเกิดมีกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยค่ะเกี่ยวกับแบบการอนุญาตให้แต่งงานได้หรือว่าอะไรอย่างงี้พี่มีความคิดเห็นยังไง
อืม
ก็ดีนะคะเพราะว่าอันนี้พูดถึงแบบต่างประเทศเลยแล้วกันอนุญาตอยู่ที่แบบ เขาก็แต่งงานกันเขาเป็นเกย์เขาก็แต่งงานกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่ามันคือเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยมันไม่แบ่งอยู่แล้วว่าจะเพศไหนชนชั้นไหนอะไรเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะแล้ว
ก็โอเคนะตอนนี้เขายอมรับกันทั่วแล้วอะเออ
รับค่ะเพราะว่าแบบพอเราเกิดมาแล้วมันไม่เหมือนกันอะ get เปล่าแบบในเมื่อเขาอยากจะเป็นอย่างงี้เราก็ต้องให้สิทธิ์ที่เขาอยากจะเป็นเพราะเราเกิดมาแบบ freedom เราเกิดมา independence เพราะฉะนั้นการที่เราจะบังคับใครเราไม่ใช่ พระเจ้าของเขาอะใช่ค่ะ
ในชีวิตพี่เคยมีเพื่อนเป็นเพศที่สาม
เรียกได้ว่าแบบ 90%เนี่ยนะคะเพื่อน90%เป็นเพศที่สามหมด
แล้วพี่นิลาปฏิบัติกับเขายังไง
ปกติค่ะทั่วไปเลย
ทั่วไปเลย
ใช่
เยอะเยอะตอนนี้ก็มีอยู่
แล้วพี่ปฏิบัติกับเขายังไงบ้าง
ก็ทั่วไปเหมือนเพื่อนผู้ชาย
เพื่อนปกติใช่ไหมคะมีค่ะเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วพี่ปฏิบัติตัวยังไงกับเขา
ปกติเป็นเพื่อนกันเป็นมนุษย์ด้วยกัน
เหมือนเพื่อน ทั่วไปเลยใช่
ใช่เราเป็นมนุษย์ด้วยกันใช่ค่ะ
ว่ามีบุตรชายหรือว่าบุตรสาวเป็นเพศที่
เนี่ยหมดแล้ว
เปลี่ยนนะคะเป็นเพศที่สามจะ
เออ
จะเปลี่ยนเพศใช่ไหม ก็คงต้องคุยกับเขาเบื้องต้นนะคะว่าต้องดูก่อนว่าเขาเป็นที่ฮอร์โมนข้างในที่เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือว่าเขามีเกิดจากความคิดการได้รับอิทธิพลจากสื่อภาพยนตร์หรือเปล่าเป็นกระแสสังคม ก็คงจะดูว่าจริงๆแล้วเขาเข้าใจไหมว่าการเปลี่ยนเพศเปลี่ยนเป็นอีกเพศหนึ่งมันเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเพราะว่าอันนี้ลูกยังอยู่ในระดับเล็กเล็กอยู่ไม่โตมากค่ะก็แต่ถ้าเกิดว่าโตแล้วแน่ใจแล้วก็คงต้องแล้วแต่เขาค่ะแต่ให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม ไม่ไปทำความเดือดร้อนคนอื่น ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ